เฮโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ World Tournament tier สองเปิดแล้วนะครับผม ก็ tier สอง การ์ดเลเวลสูงสุดจะแค่สิบนะครับผม แล้วก็หิน rune จะใช้ได้แค่บวกห้าเนาะ แล้วเอฟเฟกต์รองจะไม่มีผลนะครับ ก็อย่าลืมมาลงกันเนาะ เพราะจะได้ของรางวัลด้วย ยิ่งชนะเยอะก็ยิ่งได้เยอะเนาะ ประมาณนั้น ส่วนวันนี้จะมาโชว์แมตช์นะครับผม โดยทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมเดิมเนาะ หิน skill ก็เหมือนเดิมเลย rune ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็ไปดูย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะครับ เหมือนกันเลยเด๊ะๆส่วนสำหรับวันนี้เราจะไปเจออะไรกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายหิน skill ที่มีฝั่งคร่าวๆก่อนเนาะ ก็จะมี ดี แอส หินทองนะครับผม ดี แอส หินทอง เมื่อตัวเองหรือว่าพรรคพวกใช้ skill ใส่ตัวที่มีเอฟเฟกต์ห้ามฟื้นฟูนะครับ ดี แอส จะได้รับ heal เนาะ ตัวถัดมาจะเป็นนี่ กันเลออนหินทองนะครับผม เมื่อใช้ skill มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเสกใบเนาะ ก็ค่อนข้างป่วนเอาเรื่องเลยแหละ ตัวถัดมาเป็นทราโบหินทองนะครับ ทราโบหินทองเมื่อใช้ skill จะล้าง mana ทั้งสองฝั่งเนาะ แล้วก็จะทำให้ skill ของทราโบเป็นเจ็ดเสมอเนาะ เอ่อ เมื่อทราโบทอยได้เจ็ดแล้วดียังไง จะทำให้ค่าไล่ของทราโบเหลือหนึ่งนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ ตัวสุดท้ายเป็นชิเก้หินทองนะครับผม ชิเก้หินทองทำอะไรได้ก็คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะ ฟันทุกตัว ตาม damage ที่ทำได้จะตามค่า mana ที่ใช้ไปเนาะ ประมาณนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลย โอเคครับ ที่ฝั่งก็จะประมาณนี้เลยเนาะ มีโกเลม ดีแอส ทราโบ อูซ่า กันเลออน หมี อลิเชีย แล้วก็ชิเก้เนาะ หมีก็คือนิกกี้นั่นแหละ <laughs> นึกชื่อไม่ออก โอเคครับ จังหวะนี้ผมกางปีกก่อนเนาะ buff เบอร์นาร์ดส่วนเขาสาดใบมาเนาะ ติดไหม ติดสองตัวนะครับ เพราะตัวอื่นผมมี buff ภูมิต้านทานเนาะ โอเค ผมเสร็จนิกกี้ไปครับ เขาทราโบมัน เนื่องจากเขามีหินทองเนาะ ทำให้ล้างค่า mana หมดเลย แล้วก็ติด slow ด้วย แล้วรีทราโบขึ้นมือนะครับ จังหวะนี้ผมเอาเลดดอกกระโดดฟันทราโบเนาะ แต่เขาสาดนิกกี้สวนมานะครับผม ทำให้ติดหมีทั้งทั้งแถบเลยเขาทราโบอีกรอบครับ ทำให้ผม slow อย่างจัด จังหวะนี้ผมกลางมิเคเน่เนาะเขากลางอูซ่าสวนครับ โอเค โดนไปจังหวะนี้เจ็บมากครับ ผมต้องฮิวก่อนเนาะ นินจาผมร่วงมาแล้วครับ โอเค ตอนนี้ดูไปก่อนเนาะ เขาชิเก้กระโดดฟันมาเนาะ แต่ผมกางปีกรอนะครับ ครับฟันด้วงผมเกือบตายนะครับผมจังหวะนี้ผมกลางด้วงเนาะเขาใส่กันเลออนมาอีกรอบครับโอ้โหติดใบติดรถกอดทั้งทีมครับ หนักแล้วครับจังหวะนี้ยังไง โอเคอลิเชีย เอ่อล้างปั๊บมา ปรับผมกลางเร่งมานาไปจังหวะเมื่อกี้โดนล้างหมดเลยครับแล้วผมก็สาดนิกกี้สวนเนาะแต่ทีมผมติดแช่แข็งแล้วเอ่อ เอ่อเอเลนอร์ขึ้นมือนะครับผมทำให้ผมได้ buff ภูมิต้านทานเนาะแต่เขาโยกย้ายมาทำให้ไม่ติดเนาะแล้วผมเอาเลดดอกกระโดดฟันอลิเชียครับอลิเชียตายไปแล้วแล้วผมกลางเลเน่ต่อเนาะเขาเอาทราโบโยนมาแต่ว่ามี buff ภูมิต้านทานอยู่นะทำให้ไม่ติดลดความเร็วเนาะจังหวะที่ผมกลางปีกนะครับผม ได้ค่ามานาขึ้นมาปุ๊บ ก็ทราโบอีกแล้วจังหวะนี้ผมต้องฮิวแล้วครับเพราะว่าเรดดอกจะตายแต่ผมฮิวทันทำให้เรดดอกไม่ตายนะครับผม จังหวะนี้ยังไง โอโกเลมเขาตายครับจังหวะนี้ที่สวนไปมาครับผม ยังไง ปรับติดหมีทั้งคู่ครับทั้งสองฝั่งเลย ทำให้แถวหลังผมอาการหนักแล้วจังหวะนี้ผมกลางด้วงครับแล้วเขากลางอูซ่าเนาะเพราะกันหมีระเบิดเนาะแต่ว่า buff เอ่อบล็อก buff ยังไม่หายนะครับทำให้แถวหลังไม่ได้ buff เนาะจังหวะนี้ผมขโมยโล่เขาเนาะ เพราะว่าจะได้ฮิวด้วยทำให้แถวหลังผมไม่ตายนะครับ จังหวะนี้เขาชิเก้ฟันเพื่อจะด้วงผมไปสวรรค์และด้วงผมก็ไม่น่ารอดรับจังหวะนี้จังหวะนี้ผมเอาเลเน่สวนเนาะ โอเคครับชิเก้เขาตายเขาบล็อก buff ฝั่งผมเนาะเอาชิเก้ผมเอาชิเก้ฟันดีแอดนะครับแต่เขาบล็อก buff ไม่ได้นะเพราะผมมี buff ปีกอยู่นะครับตอนนี้ผมฮิวสวนนะครับ โอเค เขาเหลือสองตัวเนาะไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะว่าเขาเหลืออูซ่ากับกันเลออนทำให้ไม่มีตัว damage เขาเอาอูซ่า buff โล่กับปีกนะครับแต่ก็ไม่สามารถกันชิเก้ได้เนาะก็เหลือตัวเดียวแล้วกันเลออน ทีนี้ก็สบายแล้วครับยังไงก็ชนะเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ครับกันเลออนเขาตายแล้ว จบไปแล้วครับผม แมตช์แรก เป็นยังไงครับ เหนื่อย จัดได้ว่าเดือดเลยใช่ไหมครับผม แต่ยังไม่จบเท่านั้นเนาะผมมีอีกคู่หนึ่งให้ดู ก่อนจะไปรับชมเดี๋ยวผมอธิบาย rune คร่าวๆเหมือนเดิมเนาะไอหิน skill คร่าวๆอีกทีมก็จะมี เทซาเลียนหรืออีฟิตเนาะหินทองถ้าการนี้ขึ้นมือจะทำให้ปลดเอฟเฟกต์ ลดพลังทั้งหมดของทีมนะครับผม ตัวถัดมา ที่เขามีก็จะเป็น เอ่ออูซ่าหินทองเนาะอูซ่าหินทองจะเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นฟื้นฟู เอช พี ให้ทีมนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเอ่อแกนดิเนเม่แกนดิเนเม่หินทองครับผมเมื่อตาย จะฟื้นคืนชีพด้วย เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้าง damage ให้ทีมอีกฝั่งเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลย โอเคครับทีมเขาก็ประมาณนี้เนาะมีแกนดิเนเม่มีหมีมีอูซ่ามีโคอี้ มีคามิล่าอีฟิตโจ๊กแล้วก็ชานนะผม โอเค เริ่มมาครับผม จังหวะนี้การ์ดผมขึ้นไม่ค่อยดีเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเอาชิเก้ฟันไปก่อนครับ แต่เขาเสกแกนิเมสวนมาเนาะทำให้เขาเผาการ์ดบนมือผมแล้วเสกลดความเร็วนะครับ ผมฟันแกนิเม่ตายเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับทำให้เขาสร้าง damage ใส่ทีมผมเนาะ จังหวะนี้ผมกางปีกสวนไปนะครับ แล้วเขาก็อีฟิตสวนมาครับ ผมเสกหมีนิกกี้ไปนะครับ ทำให้แถวหลังเขาติดหมีนะครับผม แต่ผมก็โดนอีฟิตมาแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ จังหวะนี้นินจาผมเกือบตายครับ ก็กางโล่สวนมา ผมเอานินจากระโดดไปทำให้เขา ไม่ติดพิษนะครับผม แต่ก็นินจาผมฮิวเลือดได้เนาะ โอเค จังหวะนี้ผมต้องฮิวแล้วครับ เพราะว่าเลือดค่อนข้างปริ่มเลย โอเคครับ ดูต่อไปก่อน จะทำยังไงต่อ ผมกางเลเน่ไปครับผม ปั๊บเขายังไม่ทำอะไรเนาะ ผมเอาชิกเก้กระโดดฟันไป แต่เขากดอมตะสวนมาครับผม แต่หมีเขาตายไปแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วเขาก็คามิล่าสวนมาครับ ผมกาง buff ปีกไปเพราะผมไม่มีอย่างอื่นแล้ว ปั๊บเขาให้หกหมื่นไปหกพันแปดนิกกี้ผมไปหวันเลยครับ แล้วผมก็กางด้วงสวนไปนะครับ เขาขโมยไปเนาะ เขาขโมย buff ไปนะครับ แล้วเขาปาโจ๊กมา จังหวะนี้ผมเล่นค่า mana ไปเนาะ เพราะว่าผมไม่มีอะไรกันได้ หรือเอาง่ายผมกดผิดก็ได้แหละ จังหวะนี้ผมต้อง heal แล้ว เพราะว่าหมดทีมแล้วครับ <laughs> เหลือสี่ตัว แต่เขาเหลือหกตัว แล้วเขากด อีฟิตสวนมา จังหวะนี้ผมต้องสร้างโล่เทียมครับ ผมกดเลเน่ไปครับ ทำให้ รับ damage ได้นิดนึงนะครับผม แล้วผมก็ต้อง heal ไปอีกรอบนะครับ เพราะว่า เลือดจะหมดแล้วจริงๆ จังหวะนี้ต้องรอครับผม ผมชิเก้กระโดดฟันไปครับ แต่เขากดโคอี้ไม่ทันเนาะทำให้ เอ่อ อูซ่าเขาตายไปแล้วนะครับ แล้วเขากดคามิล่าสวนมาครับ จังหวะนี้ผมขโมย buff อมตะมาอีกแล้วครับผม ปั๊บให้ทำให้ ทีมผมไม่ตายนะ จังหวะนี้ แล้วผมก็กดด้วงไปต่อครับ เขากดอมตะอีกรอบครับผม แต่ค่า mana เขาหมดแล้วเนาะทำให้เขาไม่สามารถไล่อย่างอื่นได้นะ จังหวะนี้ผมกดเลเน่สวนไปนะครับ แต่เขากดชั้นกระทุ้งมาครับ แต่ไม่ติด stun เนาะ เพราะด้วงผมต้านทานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมก็ฮิวอีกรอบนึงครับ ยังไง จังหวะนี้เริ่มดึงกัน โคอี้เขาจะตายแล้วครับ เขาจะกดโคอี้สวนก่อน จังหวะนี้ผมกดเรเน่ไปครับ ปั๊บ แล้วเขากดโคอี้ทันนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ เขากดคามิล่ามาครับ ผมมีอมตะครับ Divine Protection ครับผมทำให้ผมกัน skill คามิล่าได้นะครับ รอดพ้นจากความตายได้ถึงสองครั้ง แล้วเขากดชาน stun มานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะผมมีอมตะอยู่ แต่เขาเพื่อจะฮิวโคอี้นะครับ แล้วผมว่าชิเก้กระโดดฟันโคอี้ไปนะครับ โคอี้ตายไปครับ เขา buff Giant Warrior ให้โจ๊กนะครับ เพื่อจะปาให้แรงที่สุดครับผมเขาปามาโอ้แถวหลังผมสะดุ้งครับ แล้วผมก็กางด้วงไปครับจังหวะนี้ เขากดชานมาอีกรอบปั๊บฮิวครับอีฟิตไปครับ ยังไงครับผม ฝั่งนู้นเขาติดพิษค่อนข้างเยอะเนาะเขากดโจอีกรอบนึงครับ แต่ผมกดเลเน่สวนเนาะเพื่อสร้างโล่ไปยังไงชิเก้ผมไปหวันครับแต่ว่าเอเลนอร์ผมยังอยู่เนาะ ผมกดฮิวครับ ชานเขากดอมตะนะครับ แต่เขามานาไม่พอที่ใช้คามิล่าเนาะ ไม่เป็นไร ยังยื้อได้ เขากดปาโจมาอีกรอบจังหวะนี้ผมกดเลเน่สวนไปนะครับเพื่อจะยื้อชีวิตเอเลนอร์ครับแต่เอเลนอร์ผมไม่รอดแล้วครับไปหวันอีกรอบ กดกลางด้วงอีกรอบครับผม เขาชานกระทุ้งมาไม่ติด stun เนาะ ยังไงสามหนึ่งแต่ฝั่งโน้นเขาติดพิษค่อนข้างเยอะจากด้วงของผมเนาะ เขาก็ชานกระทุ้งมาอีกรอบนึงไม่ติด stun เนาะเพราะด้วงผมค่อนข้างถึกทน เอายังไงครับเขาติดพิษกันเกือบหมดทั้งทีมและเขาใกล้จะสิ้นแล้วผมกดเลเน่สวนไปจังหวะนี้ ยังไงใกล้ตายแล้วสามตัว โอ้ เลือดลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพราะว่าเวลาผ่านไปเยอะแล้วเนาะจังหวะนี้ก็กด อีฟิตมาครับแต่ผมกดเลเน่สวนไปครับทำให้สองตัวที่เหลือเขาตายนะครับเหลือแค่ อีฟิต ตัวเดียวและ อีฟิต ก็ได้ตายลงเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับสองแมตช์ที่ค่อนข้างเดือด หายใจกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปลง เอ่อ World Tournament ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย